สวัสดีครับสวัสดี FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง วันนี้นะผมผู้กรุงครับ ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานะครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับการ ยกย่อครับ ช่วงกลางคืนครับพี่น้อง นี่นะครับอยู่ทางพี่ละครับบ้านสามพรามอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ บริเวณปากคอเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิลงไปข้างล่างพู้นละครับ ข้างล่างมีคนยกอยู่ เอา ช่วงกลางคืนสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ฮะ มันลุ้นกันครับ ทางก็ลงไปยากแน่จักหน่อยละ สิได้บ่ โอ้คนละครับพี่น้องบาทแรกบาทแรก สวงซางสวงซางครับพี่น้องเขาอยู่เขาอยู่ เขาอยู่พี่น้องเขาอยู่ ปลาขาว โอ้หลายปลาหลากหลายปลาอยู่ครับผม มาเบิ่งผลงานก่อน นะครับอุ้ยปลาไหม ปลาขาวปลาอันนี้ครับพี่น้องปลาขาว ปลา กดปลากระแยงครับพี่น้องปลาหากกล้วยครับพุ่นน่ะติดเต็มอยู่ น้ำสะดอกสะดุ้งมีเบิดครับพุ่นนะครับ ผลงานครับพี่น้องตัวใหญ่ตัวงามดี เอ้า มองน้ำไหลๆวนๆเนี่ยพี่น้องนะครับ น้ำไหลวนมากนะครับปลาก็เข้าดีอยู่ เอามาลุ้นกันนะพี่น้องเด้อ ฝาก FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจทีมงานครับวันนี้ มาเบิ่งการยกย่อย่ำขึ้นครับ บริเวณ ปากทอนะครับหนองใหญ่นะครับอำเภอเมืองนะครับบ้านสามพร้าวเด้อพี่น้องเด้อจังหวัดอุดรธานีมื้อนี้ครับ ปลาส่วนหลายก็ อาจจะเป็นปลาธรรมชาตินะครับพี่น้องปลาขาวนะครับ ปลาขาวปลากระแยงนะครับปลาหากกล้วยครับ ปลากดครับ ได้อยู่ ตอนนี้ก็มีผู้หาอยู่หากินกันหลากหลายอยู่ด้วยพี่น้อง บริเวณปากทอครับมีไส้ด่างก็มีว่านแหก็มีว่าซั่นว่า ทางพุ่นก็ยกสะดุ้งคือกัน ครับยกสะดุ้งยกหยังคือกันล่ะครับ มีหลายแบบหลายหม่องหลายบ่อนอยู่ เอาลุ้นกันครับจังหวะนี้สิเป็นไงอุ้ยโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วว่างปั๊บโดดปั๊บโดดเด้ เอา ปลากัดหาวครับพี่น้องพูดน่ะโดดอีกแล้วพี่น้องโดดอีกแล้ว เอา สิอยู่บ่3 2 1โดดมันสิเข้าบ่อุ้ยมาคือเก่าแล้วครับพี่น้องอุ้ยจังหวะนี้ครับ ป๊าดโถเป็น10เป็น10จังหวะนี้เป็น10ครับผม หมดแล้วครับ สั่นลงสั่นลงแล้วครับผม นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง อุ้ยปลาขาว เป็นตัวใหญ่แห้งพูดอ่ะนี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องอุ้ยเอา นี่ครับ ถือหลายอยู่ถือหลายอยู่ ถือหลายเขาหลาย โอ้ระวังปลากระแยงเด้อนั่นมีตัวหนึ่งกัน <laughs> เขาอยู่พี่น้อง บรรยากาศครับ ทางผมก็ติดอยู่ข้างนอกก็มีข้างในก็มีครับผม ถือว่าเขาดีครับสำหรับ การ ยกย่อมือนี้ครับพี่น้อง2 บาท เขาจังสี่แล้วครับผม เอา ทางบุญก็มีคนยกเด้อพี่น้องคุณนะ ทางพุ่นก็มีอยู่อุ้ยคือโดดดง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 กันนะทางพุ่นนะแม่นเขาคือกันบ่ เห็นดงเดงดงเดงอยู่พุ่นเอาเขาคือกันทางพุ่นโอ้ แน่นอนแน่นอนของเพิ่นอยู่ เอา มาจังหวะต่อไป เขาว่าเขาคือเก่าครับพี่น้อง อายะอายะ นี่แหละครับ เอา เรียบร้อยเรียบร้อย ติดเข่งเข่งมุนเอา เขาอยู่เด้อเพิ่นมันโดดอยู่นั่นน่ะโดดอยู่น่ะของเพิ่นก็ได้ เอาของเพิ่นอยู่เด้นั่นน่ะโอ้ได้มองแล้วพุ่นน่ะ ของพุ่นก็ได้ครับ เอามารุ่นของเฮาอุ้ยของอย่างจักอย่าง แต่ว่าก็เขาคือเก่าครับผม นี่ครับ เขาดี เอา คือตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง มีทั้งปลาหนังทั้งปลาเกล็ดนะครับ ไปเก็บเอา ปลากระแยงครับพี่น้อง ของดีดีเนาะ <laughs> ปล่อยปั๊บของปั๊บเลย <laughs> ขนาดรุดเลยยังไปของอีกอยู่ <laughs> เอา พี่น้องโอ้ เอาเลือกใส่ปุ่นครับมี2ถุง พี่น้องเขาอยู่วะ เขาสุบาทละนั่นโดดแล้ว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  เอาปีนครับคุณนะมองปีนก็มีครับ โอ้ยังเขาคือเก่าละปีนกับเขาคือเก่า นี่ครับ ปีนกับเขาคือเก่า อุ้ยหลุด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 เบิดหลุดเบิด <laughs> เหลืออยู่เหลืออยู่
ดูเฟรม
โดดว่าตียกดูตี
ฮะ
เอาก็วางลงว่าท่าน จึ๊บเอ้ยมาคือเก่าครับ เอาสุบาทครับ
อ้าวโอ้โหโอ้ยยังเอาเบา โอเค
<laughs> เอา ลุ้นกันครับ สวดบ่ อุ้ย นี่แต่ตัวใหญ่ๆบัด
ไปโต
อ๋อตัว ปลากดแหม คักขนาดเลย
มาขันหลังเขาแบบ
เอา นี่แต่ตัวใหญ่พี่น้องปลากดพูดแล้วครับอ๋อเที่ยวนี้ครับ
เอาพูดไปได้ดิ
ปลากด3ตัว นี่แต่ตัวใหญ่ๆงามๆ ใส่ใหญ่ใส่งามเอา โอ้คนน่ะพี่น้อง สะออนตัวปลาครับ ยามคืนครับปลากดเขาครับผม เรียบร้อย เอาลุ้นกันต่อครับลุ้นกันอีก เป็นจังได อีกจักหน่อยครับ อีกจักจังหวะสองจังหวะ เอาอีกบ่ เอา มาลุ้นกัน สวดบ่ อุ้ยพี่น้องเอ้ย มึงเอาครับเนี่ยครับยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำ ตัวใหญ่ตัวงามดีครับ ปลาขาวครับ แป๊บเดียวเกือบเครื่องถังแล้ว ยกบ่ทันโดนนี่พี่น้องเป็น ลงมายกถังนี่นะครับ เอา ทำหุ่นกับเขา
ฮะ
ไม่มาไป
มาแล้ว
ปรากฏนะ
เฟรมถือกว่าละเฟรมโอ้ยโดดแล้ว
ถือกูได้โพอยู่ได้อย่างเพิ่นน่ะ
บอก
เห็นดงเดงดงเดงอยู่ เอ้ยพี่น้องอุ้ยสวรรค์ เอา มีแต่ตัวใหญ่ๆครับเด็กมาก ยามมันขึ้นครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลากดปลากระแยงปลาขาวก็มีแต่ตัวใหญ่ๆบัดตัวนี้เอา พุ่นน่ะโดดออกกับป้องกันเอา โอ้สุดยอดครับพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆเป็นแต่สะอ่อนอยู่แบบนี้
มันที่ปากมือเวลาไปเช้าได้ปาก เอาด่างแล้วนำมานั่นนั่น ด่างเลย
มันยังไม่ได้กลับบ้านบ้านบอก
ฮะ
ยังไม่ได้กลับบ้าน
บัว
โอ้ยเอาปลาไปใส่อีก
เอา
โอ้เมื่อไงเหลียว
<laughs>
มันถูกปรากฏน่ะ จะมาใหม่บ่เนี่ย
ฮะ แม่ว่าอยู่ว่าเบิ่งว่าจังได๋เนาะ
เออ มาลอยน่ะมันบ่
ไปเอาด่างมาใส่เอาบ่คือ
ฮะ
โอ้โหน้ำแห้งเนี่ย
ไปเอาด่างมาใส่มันก็บ่คือ
บ่หูบ่ได้แล้วน้ำใส
น้ำมันแห้ง
บ่อัน
น้ำมันแห้งโพด
มักอันนั้นเอาเมื่อน่ะ
โอ้มันโดดดีดงดีดงทางมันกระโดดอยู่
มักอันนั้นเอาเมื่อมีแต่อัน หญ้ามีแต่ขี้กระเตอะ
เออ โอ้ปลาบ่ได้เลยนะ ได้ทำได้แล้วนี่
เอามา เอาอีกครับพี่น้องสวดที่เขาว่า เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วได้ฮอดไม้บัดเถอะเอา
โอ้ย
เออ
โอ้
เออ
ยัง
อุ้ยบ่แม่นว่าแต่ไม้เด้อพี่น้องบนปลาครับ ปลากับบักหลายเป็น10ครับพี่น้องเป็น10ครับ เอา นี่ละนี่ละ ไม้ก็มีปลาก็มีครับ พูดแล้วครับโอนต้นอยู่พุ่น ปลาล้วนๆครับ ข้างล่างครับพี่น้อง นี่ หลายครับมีแต่ตัวใหญ่ๆพร้อมครับ เอา
โอ้ถือว่านกบาดเนี่ย
<laughs>
เนี่ยป่าโดดพังพังอยู่วะ เอาไง เอาโอ้ป่าเนี่ยวะ
ปลาโดดดีนะ
ทั้งนั้นก็มีแหเนี่ย
อึบอึบโดดแล้ววู้มาเต็มเต็มครับพี่น้อง แต่ละจังหวะครับ โถูเอา
ลาน
เกียร์สับปะรด
อ๋อเนี่ย
ฮะ
นั่นก็เลยออกยาก เอาไปนะ เดี๋ยวคนใจเลย พอเดี๋ยวมันไง
เอาถุงกัน
เอาไป
โอ้โห
เอา ไปหันละ ไปหวังไง โอ้มันป่าลงเลย
น้ำแห้งใส่บ่ได้หรอกแห้ง
อันนี้คนใจอยู่เนี่ย เราต้องไปใจซื้อเนี่ย
เพิ่นก็ย่างใส่อยู่ด้วยล่ะผุนดางครับใส่
เราต้องไปใจซื้อเลย
คุณตั้งคุณตั้งคุณใส่คุณจะบ่ ใส่ขึ้นมาทั้งคุณละทางนั้นก็ใส่ได้นั่นนะ
อึบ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 โอ้ ย สุดยอดครับพี่น้อง แต่ละจังหวะครับยกยอกลางคืนครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ
กลางแล้วนำแห้งหมด
ยำยำยำครับ ยกเอาปลากดปลากระแยงครับพี่น้องปลากดปลากระแยงปลาขาวปลาหากล้วยครับ มีหลากหลายปลาครับมื้อนี้ครับ ตัวละครับ
คุณน่ะใส่ข้างคุณใส่
ยำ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 ครับพี่น้อง หน้าปากคอครับ เอา ถือดีถือหลายครับพี่น้อง นี่นะครับ
เอาข้างนี้ก็ได้
เขาคักเขาเนี่ยอยู่เอา
ทางเขา
สุดยอดครับพี่น้องเอาคุณนะ
ขางู
โดดทาแล้วปลากระไดเอาโดดโดดแล้วโดดอีก โดดทาโดดทา เขาดีอยู่
โอ้ยใจ
ไม่เคยอาปาก
สุดยอดอ้าว บรรยากาศครับผม